สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่หลังจากที่รถปูนมาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้พ่อๆ เพิ่นก็กำลังปาด ปาดแล้วก็ตกแต่งให้มันเป็นลาน ให้มันเรียบ ให้มันเสมอกัน เห็นไหม ทีนี้ก็เด็กเด็กน้อยก็จะได้นอนเล่นอยู่ในตาราง พี่โถ พี่โค้ก พี่กิ ก็จะได้สบาย มีที่นอนเล่น เย็น ไม่เลอะขี้ดิน เห็นปะ ตอนนี้เพื่อนก็กำลังแต่งปูนอยู่ แต่งปูน ปรับหน้าปูน เห็นไหม นู่น ตรงนู้นก็ข้างบนบ้าน ถ้ามันแห้งแล้วมันจะแน่น พ่อบอก นู่น ตรงนู้นก็ขยันขันแข็งทั้งวันเลยวันนี้ เบิดมื้อเลยมื้อนี้ ตรงนั้นก็เป็นบันไดทางขึ้น พอเทออกมาแล้วมันงามนะพ่อเนาะ มันเป็นระเบียบไหม เพราะว่าตอนเฮาบ่เทมันยังเป็นอันเบิ่งอันยากๆ อยู่ เป็นลานเรียบร้อย ข้างบนก็จะเป็นระเบียงหลังบ้าน ข้างๆ ก็จะเป็นระเบียงข้างบ้าน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นลานไว้จอดรถ ไว้หลบแดดหลบฝน แต่ตอนนี้ก็บ่น่าสิตกดอก ฟ้า <coughs> เปิดแล้วก็ตกก็ตกเลิกๆ เอา บ่เป็นหยัง พู้นน่ะ เห็นปะ ฟ้าก็แจ้งแล้ว แต่ก็ยังมืดๆ อยู่ พ่อใช้เวลาประมาณจักโมงพ่อ มันจั่งสิกาบ 2-3 ชั่วโมงได้ปะ นี่กำลังปาดอยู่ ฝั่งนู้นก็ป๊าด นก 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 นกมาอีกแล้ว ว่างั้นยังอยู่ไกล บัดนี้ยังมาใกล้บัดนี้ พุ้นนะ เห็นบ่พุ้นนะ มีแต่นกปากห่างเด่นนะ บุกเข้ามาใกล้บ้านเราแล้ว ลงแปลงนาผู้ใดนอนน่ะนะ นี่ ฝั่งนู้นก็เป็นสระน้ำ โอเค ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านเด้อที่ช่วยดูคลิปให้พี่นัทพี่เพชรเด้อ แล้วก็ลูกๆ อีกสามคน คุณพ่อลูกสาม ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับ